มาพี่น้องมาตำบักหุ่งกินยามเที่ยงครับผมหนาเนื้อมื้อแล้ว กินบ่ได้เลยเอามานั่งเป็นหมู่ซื่อพี่น้อง
อืม
เป็นนี่ยัง
เจ็บท้องปวดหัวพี่น้อง
เป็นใครวะ
แม่นจ้ะ
ไปโรงเรียนอย่างดีติ
อืม สุดท้ายก็ได้กลับมาแต่เช้าเลย
กินยาแล้ว
แล้ว
เอามานั่งเบิ่งอ้ายกินพี่น้อง แต่แซ่บขนาดวะ บาปบ่เนาะกู
อืม
ตำบักหุ่งแบบ โซดพี่น้อง
อืม
อะไรกินเขาวอยู่ตื่นมา สีบึ้มมึงพี่น้อง เบิ่งสีสันโว้ พริก10หน่วย
อืม ก็เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
แค่บ่กินบ่ได้ เบิ่งสีลวกวุ้นเส้นมานำพี่น้องเอ้ย ยังบ่กินอยู่หนาไอ้เปียกบ่ล่ะ ข้าวเหนียวอุ่นๆบ่เนี่ย ยังไงพวกพี่น้องดูสาน้ำ เสียบ ต้องเบิ่ง ก่อน
มื้อนี้เปลี่ยนหม้องนั่งพี่น้องปกติสินั่งพื้น แล้วก็เอาโต๊ะมาวางแม่นบ่แต่มื้อนี้มานั่งอยู่นี่ ขอบสระเลย
ใส่วุ้นเส้น ปลาหัวสับเด้อ นี่ผักบุ้งอ้ายเอามาให้เพิ่นปลูก กรอบ ฝานเอาเองฝานตอนงามๆพี่น้อง ชอบมาก นม ปอด โอ้ยมันบาปบ่วะคือบ่เคยขนาดเนี่ย
อืม
พี่น้องมึง
ป๊าดพู้นน่ะเหงื่อออกดังเบิดเลย
แสบตาปะ ไม่เข้าตา บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่ครับผม